สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับพบปะกันครับผมฮอดดี้ทวีศักดิ์ทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official นะครับวันนี้เขาอยู่ไสครับพี่น้อง เขาอยู่ไสเนาะนี่เนาะนี่เนาะ โอ้ นี่ ร้านระยำตำนัวนะครับเอ้าที่นี่อุปกรณ์กล้องนี่อย่างหลายแต่พี่น้องครับ เกิดอีหยังขึ้นเนาะนี่เนาะฮอดดี้ทวีศักดิ์มาอย่างเนาะนี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งป้ายนี่ ระยำ ตำนัวโอ้ยเป็นกล่องหนามต้องตีลังกาไทยจังเลย นี่ มีผู้สาวพร้อมครับสาว พาไปเบิ่งผู้สาวเนาะ ว้าว บ่ธรรมดาเด้พี่น้องครับ มึงที่ล่ะ บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าจักเทื่อ ถ้ามาฮอดตะมื้อเช้านี่ มันธรรมดาเด้ครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ครับ คุณนะ
ระยะอีกอันหนึงคือ
เฮ้ยอีพ่อแหลมก็มีตัวนี้แหม่อีพ่อแหลมก็มากินแหม่ เป็นไงเมื่อยบ่ เมื่อยยืนบ่ โอ้ยสมพ่อเพิ่นบ่ได้อยู่บ่ได้เซาสมพ่อเพิ่นล่าวงการนะครับพี่น้องครับผมเข้าใจแล้วล่ะ
การแล้ว แล้วการ แล้วก็เบิดแล้วบ่าย
บ่ายมันบ่เบิดไปพอบ่ายสอง
บ่ายสอง แม่นเริ่มบ่ายสองไปฮอด 4 โมงแลงแล้วก็มาอีก5 โมงแลง
หมายถึงว่าคนที่มาเขาแขกคือมากินมันบ่ครับลูกค้า
แม่น เราก็สิได้กินข้าวอยู่ประมาณบ่ายสอง
ป้า ยุ่งสิล่ะติยุ่งสิล่ะ
ข้าวเช้าเราก็สิเป็นบ่ายสอง
มีทั้งเขามีทั้ง ไลน์แมนผมเป็นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
ก็สิเป็นฟูดแหน่ ฟู้ดแพนด้า Grab
แกพูดแพนด้า เป็นจังไดครับพี่น้องเป็นตาสะอ่อนให้ผมมานั่งเมืองอยู่นี่ ประมาณชั่วโมงนึงแหละครับบ่ได้อยู่บ่ได้เซาแค่ พูดนะ พวกเพิ่น
ได้ขายอะได้ขายพอได้ขายได้ขายไปเรื่อยๆ
ก็สมพอเพิ่นล่าวงการน่ะแหมเนาะ
แล้ว
เข้าใจแล้วพี่น้องเข้าใจแล้ว ที่แรกบ่ทันได้เข้าใจนะ มีบอสมาแล้วครับ บอสมากินตำบักหุ่งบ่ครับเนี่ย
ฮะ
ตั้งมากินตำบักหุ่งซื่อบ่นี่คือจังได
โอ้ ดีจะได้กินแซ่บ
แม่นบ่ครับ
เออประทับใจ
<laughs>
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง
ว่าธรรมดาเลยครับ เนี่ยแต่ขนาดบอสโจก็ยังมากินนะครับมันธรรมดาเด้อครับพี่น้องมันครับ เอ้ามีฮอดผู้สาวตัวนี้แม่พี่น้องเอ้ย ผมให้เบิ่ง นะผู้สาวสองคนแม่นั่งอยู่นี่แม่ อยู่นำบอสโจเลยเอ้าคือมีกล่องมีหยังพร้อมพี่น้องมั้งเนี่ย คือมีกล่องมีอุปกรณ์พร้อมเพิ่นพากันมาเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ เอาจังค่อยติดตามกันครับพี่น้องครับ
มีน้ำแช่
<laughs> ระยำตำนัวอยู่
เออ
ว่างี้พ่อแหลม
รูปรอ พอไปด้วย
<laughs>
เออ ยูทูบเบอร์ที่เขายูทูบได้ประเทศ มันของ
พ่อ
ขั้วเพิ่นของขั้วเพิ่นเฮ็ดไว้แต่ตอนพี่ตอนน้อง หอมห่วยห่วยพี่น้องหอมหอม
หอม ปลาร้าเนาะพ่อเนาะ
หอมปลาร้าหอม ว่ามันหอมอัน
คือจังหนึ่งหอมขึ้นน้ำยาข้าวปุ้นนี่เนาะพ่อเนาะ
คือน้ำยาข้าวปุ้นนี่ไหม
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศร้านระยำตำนัวนะครับผมอยู่ อำเภอกระนวนเด้อพี่น้องครับผู้ใดไกลไปไกลมากก็อยู่ในอำเภอนี่แหละครับ เลยไฟแดงมาถามมาจากทางหนองกุศรีก็ เลยไฟแดงมาบ่ไก่นะครับผม เข้ามาเลยครับรับรองว่าแสบแน่นอนครับมีแต่แนวแสบๆ อันนี้อย่างน้อยไก่อบโอ่งไก่อบโอ่งก็มีนะพี่น้องครับ ไก่อบโอ่ง เนี่ย สุดยอด จังใดกะ ไปหามาแวะได้กะ ผ่านไปผ่านมาพี่น้องก็อย่าลืมมาอุดหนุนน้องนะครับเด้อน้องระน้อยนะครับร้านระยำตำนัวนี่ผมสิให้เบิ่งป้ายเด้อ นี่เด้ครับพี่น้องครับ ร้านระยำตำนัวนะครับผมอยู่ติดกันกับอู่บิ๊กเจริญยนต์นี่แหละครับพี่น้อง ติดถนนเลยพี่น้องไปหามาแวะก็อย่าลืมมาอุดหนุนน้องในเด้อครับเด้ออาหารอร่อยนะครับอร่อยมากๆเลยนี่แหละครับผม นี่ฮอตไก่อบโอ่งพี่น้องเอ้ยนี่เด้อร้านเพิ่นครับ ไปหามาแวะกะ หิวข้าวหิวน้ำก็แวะกินได้นะครับที่ร้านระยำตำนัวนะครับผม เอาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในนะครับ เนี่ยเข้ามาหอดนี่แล้วพี่น้องครับ เรื่องที่หลังพ่อแหลมเราทายอย่างนะครับ นะเบื้องหลังการทำงานนะครับผมพี่น้อง โอ้เต็มที่เด้อพี่น้องครับจังใดก็ค่อยติดตามนะครับ ผลงานเพลงนะครับของไอ้คนเลี้ยงสร้างนะครับผม สุดยอดแน่นอนนะครับตอนนี้กำลังเซตสถานที่ เตรียมสถานที่นะครับผม จังใดก็ฝากติดตามเด้อครับพี่น้องครับฝากติดตาม ผลงานเพลงของเพื่อนนะครับผม พอดีที่พี่ซักมาอย่างน้อมือนี่เนาะ เพิ่นให้มาถืออัน ไฟซอยว่าซั่นวะครับ นั่นดิ โอ้ ห้องนี้มันห้องหยังเนาะนี่เนาะ มาแล้วนี่น้องนางเอกมาแล้วครับ น้องนางเอกนะครับผม ฉากแรกฉากแรก นี่ก็คือเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับ การถ่ายทำมิวสิกเพลงนะครับ ของอ้ายคนเลี้ยงช้างนะครับ พี่น้องครับตอนนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับ ทั้ง YouTube นะครับ ผมกับบ่ทันได้รู้ว่าบอสเราลงช่องใดนะครับเนาะสำหรับรายละเอียดก็ติดตามทางบอสโดยตรงเลยเด้อครับเด้อทางช่อง ของ ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงโดยตรงเลยนะครับผม แล้วก็ฝากร้านน้องละหน่อยน้ำผมนะครับผมร้านระยำตำนัวนะครับผมอำเภอกระนวน สุดยอดอีหลีครับผม นั่น ครับพี่น้องครับจังใดก็ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ